มาทำที่เป็นกขคบ้างนะ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องข้อแรกนะครับ หมู่ฟังก์ชันชนิดใดที่มีอยู่ในโมเลกุลของมีโซซีน ซึ่งมีโซซีนเนี่ยโครงสร้างก็เป็นดังนี้นะครับ มีหมู่อะไรบ้าง ตอบข้อไหนข้อนี้
อะไรพี่
ตอบข้ออะไร ภูมิตอบข้ออะไร
ข้อสอง
เอามาดูว่า ข้อ 2 จริงหรือเปล่านะครับ หมู่ฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีหมู่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ นะ ตัวนี้ แต่มันซ้ำกันนะ ขอใช้สีต่างกันดีกว่า เลเบลดีกว่า ตัวนี้กับตัวนี้อ่ะ สีเหมือนกันก็แสดงว่าหมู่ฟังก์ชันเหมือนกันนะ มีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ มีตัวนี้เนาะ เราจะเห็นนะครับว่า หมู่ฟังก์ชันนะครับนะ ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ 1 2 3 4 4 หมู่ฟังก์ชันถูกไหม ก็จะมีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองตัวแรกเนี่ย มันชื่อหมู่อะไร คาร์บอนิล 1นะครับ อันนี้คือ 1 คาร์บอนิล 2 มีไฮดรอกซิล แล้วก็จะมีตัวที่ 3 นะครับ ก็เป็นเอมีน แล้วก็ตัวที่ 4 4 คือคาร์บอกซิล นะ ตัวที่ 4 นะ ตัวที่ 3 เนี่ยมันซ้ำกัน 2 ตัวเนาะ ตัวที่ 2 ก็เหมือนกันครับนะ ดังนั้นก็จะมี 4 หมู่ฟังก์ชันที่สำคัญนะครับ ก็จะมีตัวคาร์บอนิล นะครับนะ มี ไฮดรอกซิล เอมีน แล้วก็มี ตัวของไฮดรอกซิลนะครับ แต่คราวนี้เขาไม่ได้พูดใน choice เนี่ยไม่ครบทั้ง 4 อันครับนะ แต่ว่าถ้าข้อที่สมบูรณ์ที่สุดก็น่าจะตอบข้ออะไร ข้อ 3 นะ ไฮดรอกซิล คาร์บอนิล เอมีน นะครับ
ไม่ตอบข้อนี้ ผมไม่ตอบข้อนี้
ไฮดรอกซิล คาร์บอนิล เอมีน เขาไม่ได้พูดถึงคาร์บอกซิลนะ ความจริงมันจะมีคาร์บอกซิลอีกตัวหนึ่งนะครับ
ผมก็เรียนมาสุดแล้ว
ข้อ 2
ผมก็เรียนมาสุดแล้ว
มีสารกี่ชนิดที่สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลได้ กี่ตัวครับ ในนี้ ตอบข้อไหน ชินตอบข้อไหน อ่ะ ภูมิตอบข้อไหน เวตอบข้อไหน เพื่อถูก
แล้วก็สาม
กิตตอบข้อไหน
สองครับ
อ่ะคราวนี้มาดูนะครับว่าตัวไหนเกิดได้บ้างนะครับ สารที่สำคัญที่เกิด H bond ได้มีอะไรบ้าง สารที่เกิด H bond ระหว่างโมเลกุลได้นะ สารที่มี H bond ระหว่างโมเลกุลเนี่ยนะครับ พวกนี้จุดเดือดจุดหลอมเหลวจะสูงนะครับ มีอะไรบ้าง 1 แอลกอฮอล์ 2
ครับ
carboxylic acid 3 AMINE แล้วก็ 4 AMIDE แต่เอมีนกับเอไมด์เนี่ยนะครับ เอมีนกับเอไมด์ต้องระวังนะครับ เอมีนเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า 2 ตัวเนี่ย ต้องบอกว่าเฉพาะที่เป็น secondary กับ tertiary เท่านั้น ที่มีนะครับเนาะ secondary กับ tertiary โทษที primary กับ secondary เท่านั้นนะครับ tertiary ไม่มีนะครับ อย่างเอมีนเนี่ยนะครับ
ถูกเฉยเลย
เอมีนเนี่ย
ไม่ใช่เฉลย
primary amine นะครับ เอมีนที่เกิด H bond ได้ก็จะมี
คิดแล้ว
ไอ้ secondary ใช่ไหม
ไม่กูคิดไปแล้ว
เออไอ้คิดไปแล้วใช่ไหม
คิดหมดแล้วมึงตอบไม่ตอบสองมั่ว
เออผมรู้ว่าตั้งหนึ่งสอง
ถูกไหมก็จะมีแค
กูก็ตอบสองมั่ว
่ 2 ตัวนะครับนะ เอไมด์ก็เหมือนกันนะครับนะ เอไมด์ก็จะมี
กูรู้
primary
งั้นกูก็ตอบตามพวกมึงแล้วไง
อ๋อ
อืม
นะครับ อันนี้เป็น primary อันนี้เป็น secondary นะครับ นะ ก็คือว่าเอาง่ายๆ ถ้า N มี H มาเกาะ N มี H มาเกาะนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิด H bond ได้นะ ก็จะมีแค่ primary กับ secondary นะครับ ดังนั้นเรามาพิจารณา choice นะครับนะ ตัวแรกเกิดได้ไหม
โอเคเนอร์
ตัวแรกเกิดได้นะ เพราะตัวแรกเป็นอะไร เป็นแอลกอฮอล์ถูกไหม ตัวที่2ตรงนี้ไม่เกิดนะครับ นะ เดี๋ยวมันจะมีแยกไฮโดรเจนกับน้ำอีกนะ ไฮโดรเจนกับน้ำนี่มีหลายตัวนะ แต่นี้เน้นไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลอย่างเดียวนะครับนะ ก็จะมีตัวแรกแอลกอฮอล์ได้แน่นอนนะครับ ตัวที่2เป็นอัลดีไฮด์ อัลดีไฮด์ไม่เกิดนะครับ ตัวที่3แม้จะเป็นเอมีนแต่มันไม่เกิดเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็น tertiary amine นะครับ N ไม่มี H มาเกาะนะครับ N ไม่มี H มาเกาะตรงนี้เนี่ยก็แสดงว่าไม่เกิด H bond ขณะที่ตัวสุดท้ายไม่เกิดเป็นเอสเทอร์นะ ก็ตอบข้อ1โครงสร้างตัวสุดท้ายคืออะไรนะครับนะ มันคือตัวนี้ บางคนจะมองว่ามันเป็นคาร์บอกซิลิกไม่ถูกนะ มันคือเอสเทอร์นะ มันคือเอสเทอร์นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ1นะครับ เกิดได้แค่ชนิดเดียว
เอเธอร์
นะ
อืม
มันไม่ใช่คาร์บอกซิลิก มันคือเอสเทอร์นะครับ
อืมไม่ถูกสักคน
ครับนี่
ดูดีๆนะ
ไม่ถูกสักคน
โออยู่ฝั่งขวาครับ
ดูนะครับข้อ3นะ ข้อ3นะครับกรดบิวทาโนอิกทำปฏิกิริยากับเอทานอลนะครับ
สี่
โดยมีกรดซัลฟูริกเจือจางเป็นตัวเร่งจะให้ผลิตภัณฑ์ที่มีสูตรอย่างง่ายคือข้อใด บิวทาโนอิก
ครับผม
เป็นคาร์บอกเอทานอลเป็นแอลกอฮอล์คาร์บอกกับแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากันจะได้อะไร เอสเทอร์ถูกไหม จำสูตรโมเลกุลของเอสเทอร์ได้ไหม สูตรโมเลกุลของเอสเทอร์จะเหมือนกับคาร์บอกซิลิกเนาะสูตรโมเลกุลของเอสเทอร์คือ อะไร
สี่
เอสเทอร์กับคาร์บอกนะสูตรจะเหมือนกันก็คือ C อะไร NH 2 NO อะไร O 2ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราดูบิวทาโนอิกบิวทาโนอิกคาร์บอนกี่ตัว C เท่าไหร่
สี่
C4 อ่ะ C4 นะอ่ะพี่เขียนเต็มๆแล้วกัน C4 ก็ C 1 2 3 4 O แล้วก็อะไร OH บวกเอทานอลคาร์บอนกี่ตัว
สอง
OH ถูกไหมโดยมีกรดเป็นตัวเร่งกรด นะครับต้องมีความร้อนด้วยเนาะ แน่นอนเอสเทอร์ที่เกิดขึ้นมีคาร์บอนกี่ตัว C กี่ตัว เอสเทอร์ที่เกิดขึ้นจะมีคาร์บอนกี่ตัว6ตัวใช่ไหม4บวก2เป็น6ใช่ป่ะ นะ เราไม่ต้องเขียนสูตรโครงสร้างก็ได้นะครับนะเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเกิดปฏิกิริยาในแอลกอฮอล์กับเอสเทอร์เนี่ยจะเอาคาร์บอนมารวมกัน เนาะคาร์บอนของโทษทีแอลกอฮอล์ของกับคาร์บอนเนี่ยจะเอาคาร์บอนมารวมกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้สารที่มี C6 ความจริงถ้าไม่ต้องเขียนสูตรโครงสร้างก็ได้นะครับ เรารู้ว่ามันคือ C6 เอสเทอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวเนี้ย ก็คือสูตรจะเป็น C6H เท่าไหร่ 12O อะไร O2 อย่างเงี้ย นะ C6H12O2 สูตรอย่างง่ายก็คืออะไร CH2 อะไร โทษที อันนี้ C5 หรือ C6 เดี๋ยวก่อนนะบิวทานอีก 4 5 6 เอทานอลอ่ะโอเค โทษที C เท่าไหร่ C เอาอะไรหาร2หารเนาะ C 3 S เท่าไหร่ S 6 O ถูกไหม สูตรยังง่าย C 3 S 6 O C 3 S 6 O ก็คือตอบข้อ2ถูกไหม นะ ถ้าสูตรมันของ เอสเทอร์ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 3 4 O แล้วก็ อย่างเงี้ยนะ เห็นไหมอันนี้มันก็คือ C6 นั่นเอง อย่าลืมบวกน้ำด้วยนะ ปฏิกิริยานี้ต้องเกิดบวกน้ำเสมอ ปฏิกิริยาที่เกิดต้องบวกน้ำด้วยนะครับ C6 นะ ข้อนี้เลยตอบข้อ2นะครับ ข้อ4ตอบอะไร ตอบข้อไหน
สอง
ข้อ4ข้อนี้น่าจะถูกนะครับ ข้อ2เนาะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากบิวทานออิก บิวทานออิกก็คือ คาร์บอน4 1 2 3 4 2 เมทิลบิวทาน1ออนนะครับ อันนี้ก็บิวทานตรงนี้ก็คือเป็นโซ่หลักเนาะ คาร์บอน 4 OH ถูกไหม ตำแหน่งที่2มีเมทิลก็คืออยู่ตรงเนี้ย เนาะ 2 เมทิลบิวทาน1ออนนะครับ ทำปฏิกิริยากันเนี่ย มันเป็นปฏิกิริยาระหว่างแอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิก แน่นอน product ที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นเอสเทอร์ถูกไหม ดังนั้นเอสเทอร์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็น 1 2 3 4 double bond O แล้วก็ตรงนี้เป็น
แอะ
O C C ตรงนี้เป็น C แล้วก็ ดูนะ ดูส่วนที่มาจากตรงนี้นะ เห็นไหม ดู เอ้ย ต้องใช้สีเขียว เห็นไหม สังเกตดู นะ
ทำเร็วนะ
อืม
สัตว์ เฮ้ย เฮ้ย
ดังนั้นนะครับ
มันตอบสี่วะ
ข้อนี้เนี่ยนะครับ ข้อ ที่ถูกต้องนะครับนะ มันก็จะเป็นข้อไหน ข้อ2หรือเปล่า 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ โอเค ก็คือโครงสร้างคือข้อ2นะครับ อย่าลืม บวกน้ำด้วยนะครับเนาะ
ไม่ใช่มันคนละข้อ
ไม่ก็ ดูสำคัญเลย
โอเค
ไม่มันตอบสี่
ทำหน้าต่อไปนะครับนะ
นะ
มันตอบสี่วะ
โอเคไหมเคลียร์นะ
ไม่
ภูมิเคลียร์ไหม?